สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็มาชมดอกไม้อีกแล้ว ขนาดวันนี้เป็นวันพฤหัส คนก็ยังเยอะ แล้วคือเป็นวันพฤหัสตอนบ่ายด้วยนะ แต่ว่าดอกไม้สวยมากเลย แต่ว่ามันเริ่มร่วงแล้วทุกคน ใครจะมาดูดอกไม้รีบมา คนเยอะมาก
Trying to just take charge. I think once we go around to the other side of the
แต่ว่าคนเยอะมาก เรื่องราวนะทุกคน คือตอนนี้เดินมาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว แต่ว่าก็คือยังคงไม่ได้รูป เพราะว่าคนมันเยอะมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงจริงๆอ๋อนานๆทีจะเห็นต้นสีชมพู ปกติจะเป็นแบบว่าสี ขาวๆ แต่ทั้งสวนมีสีชมพูอยู่หนึ่งต้น เห็นไหมอะมองเห็นไหมว่ามันสีชมพู เห็นอยู่เนาะ อืม ถ้าลงไปถ่ายตรงนั้นได้มันจะสวยมากเลยนะ แต่ว่ามันเข้าไปไม่ได้ งานมีวันที่ห้าถึงวันที่เก้านะทุกคน วันนี้ที่เรามาคือวันที่สามสิบมีนา คนยังเยอะเลยอะ ถ้ามาวันที่ห้าถึงวันที่เก้าก็คือน่าจะเห็นแต่คน ตรงนี้เหมือน ตรงนี้เหมือนแบบเป็น แบ่งครึ่ง ครึ่งนี้เป็นฤดู ใบไม้กำลังจะร่วง ส่วนอันนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้ว โอเค ตอนนี้เราเดินมาฝั่งที่จะเห็นสวนสนุกลอตเต้เวิลด์แล้ว ทำไมฝั่งนี้คนดูเงียบๆกว่าฝั่งนู้น ช่วงตอนประมาณบ่ายสามอะ คนเยอะมากแล้วตอนนี้คนก็เริ่มซาลงแล้ว หรือว่าทุกคนคิดเหมือนกันว่าเอ้ยมาตอนบ่ายสามคนมันจะไม่เยอะอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้แสงแปลกมากเลยต้องถ่ายจากฝั่งไหน อือหือฝั่งนี้ก็สว่าง ฝั่งนี้ก็อือหือมืดเชียวเอาเป็นว่า เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูแล้วกัน โอ้ คือกระบะ
응, 응, 응. 으, 무서워.
무서워?
나는 아, 한 번 타는데.
아니, 그거 아니고, 이거, 이거.
아, 이거?
<laughs>
아, 저기 무서워.
เรารู้แล้วว่าทำไมคนมันถึงน้อย เพราะว่ามันย้อนแสงทุกคน ถ่ายออกมายังไงมันก็มืดตื้อ โอเค ทุกคนเราเจอมุมที่ดีกว่าในทะเลสาบแล้ว <laughs> ก็คือเดินขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ขึ้นบันไดมา ทางที่จะเดินไปตรงนั้นจะเห็นลอตเต้เวิลด์อยู่นะคะ เดินขึ้นมา แล้วถ่ายลงมาแบบนี้ สวยกว่า จะได้ดูแบบนี้ไปดูรูป